สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพี่ฉิมอีกครั้ง ยังคงต่อเนื่องกับ Big Mouth ใน Big Mouth อี พี สิบสาม และ อี พี สิบสี่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ เปิดฉาก อี พี สิบสาม นะคะ ด้วยการย้อนไปเหตุการณ์ก่อนหน้าที่จะมีการระเบิดขึ้น การพูดคุยระหว่างพัคชางโฮกับคุณลุงโนพักที่พูดถึงคนที่ต้องการช่วยให้พัคชางโฮรอดตาย คุณลุงโนพักบอกกับพัคชางโฮว่าจะแนะนำให้เขารู้จัก หลังจากนั้นพัคชางโฮก็ออกมาจากบ้านของคุณลุงโนพักแล้วก็มีการเกิดระเบิดขึ้น ประธานคังกับนายกชเวโดฮาเนี่ยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการตายของบิ๊กเมาส์หรือคุณลุงโนพัก ขณะที่ประธานคังกำลังดูข่าวการเสียชีวิตของบิ๊กเมาส์นายกชเวโดฮาก็เข้ามารายงานว่าทนายพัคชางโฮยังไม่ตาย ประธานคังเลยบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการให้ทนายตาย เขาแค่ต้องการเตือน และเขาไม่ชอบการนองเลือด แหม อยากจะแหมไปถึงดาวอังคาร ขณะที่นายกเนี่ยยังต้องแอบไปด่าลับหลังว่าไอ้แก่เหลี่ยมจัดเอ้ย นายกชเวโดฮาเริ่มเห็นว่าพัคชังโฮเนี่ยทำให้เขาระแวงมากเกินไปแล้ว เขาจึงสั่งให้หาคนมากำจัดพัคชังโฮ ตอนนี้พัคชังโฮก็อยู่ต่อหน้าศพคุณลุงโนพัก นึกถึงเหตุการณ์ที่คุณลุงโนพักบอกกับเขาว่าถึงไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไร แต่ว่าอย่ายอมแพ้ก็พอ บอกเลยนะคะว่าเราชอบสายตาของคุณลุงโนพักมาก มันเป็นสายตาที่บอกว่าเขาสูญเสียลูกสาวไป นั่นน่ะมันคือการสิ้นหวัง แต่เขายังมีความหวังอยู่ความหวังเนี่ยที่จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น ความหวังที่จะทวงความยุติธรรม ทำให้เขาเดินมาถึงจุดนี้ เรารู้สึกว่าเรารู้สึกกับตรงนั้นจริงๆ พัคชางโฮย้อนกลับมาที่เกิดเหตุ แต่ระหว่างนั้นก็มีคนแอบสะกดรอยตามพัคชางโฮ และนั่นก็คือคนที่ชเวโดฮาส่งมาฆ่าเขานั่นเอง โชคดีที่มีคนเข้ามาช่วยไว้ได้ทัน นั่นก็คือเจอรี่ เจอรี่บอกกับพัคชางโฮว่าเขามีหน้าที่ปกป้องพัคชางโฮและพี่สะใภ้นั่นก็คือโกมิโฮนั่นเอง เจอรี่พาพัคชางโฮไปยังโบสถ์ที่นั่นมีกำลังมีงานศพของบิ๊กเมาส์ ระหว่างพัคชางโฮกำลังเดินไปเคารพศพคุณลุงโนพัก ก็มีวิดีโอ message จากคุณลุงโนพักเนี่ยที่บอกว่าเขาจะมอบอำนาจให้พัคชังโฮเป็นบิ๊กเมาส์คนต่อไป สร้างความไม่พอใจให้กับพักยุนกับที่เป็นหนึ่งใน Big Three ซึ่งเป็นอันดับสาม และมีการโต้แย้งว่าพัคชังโฮเนี่ยอาจจะปลอมวิดีโอขึ้นมา แต่แล้ว Big Three เบอร์สองก็เผยตัวออกมา นั่นก็คือคิมซุนแทเป็นเพื่อนของพัคชังโฮนั่นเอง ซึ่งทำให้เราเข้าใจว่าคนที่อยากช่วยให้พัคชังโฮรอดตายนั่นก็คือคิมซุนแทนั่นเองพัคชังโฮพูดกับคิมซุนแทด้วยความรู้สึกที่เสียใจปนโกรธว่าที่เขาโดนหลอก แต่ซุนแทก็บอกว่าเขาต้องการช่วยเพื่อนของเขาเท่านั้น และให้พัคชังโฮตัดสินใจเรื่องการเป็นบิ๊กเมาส์ชเวโดฮาที่รู้ว่าพัคชังโฮยังไม่ตายเนี่ยก็ถึงกับระเบิดลงทันที พัคชังโฮบอกกับครอบครัวว่าเขาจะต้องตัดสินใจเรื่องการทำตามคำขอของบิ๊กเมาส์พ่อตาก็แย้งว่าควรหยุด เพราะว่าตอนนี้ลูกความได้ตายไปแล้ว แต่โกมิโฮก็บอกว่าเราต้องสู้ให้ถึงที่สุด และแน่นอนว่าพัคชังโฮก็เห็นด้วยกับโกมิโฮ เขาจึงตัดสินใจบอกกับซุนแทว่าเขาจะเป็นบิ๊กเมาส์ และให้เริ่มต้นขุดเรื่องราวของประธานคัง ไม่ใช่แค่การรวบรวมข้อมูลธรรมดา แต่เป็นการขุดที่เรียกว่าขุดยันรากฟันเทียม ทั้งหมดจึงตามสืบข้อมูลของประธานคัง ซึ่งมีโฮเนี่ยก็รับหน้าที่สืบเรื่องห้องแลบในโรงพยาบาล ผอ.ฮยอนที่รู้เรื่องงานวิจัยและสารพิษรั่วไหลรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก ผอ.บอกให้ประธานคังเนี่ยหยุดทำงานวิจัยนี้ เพราะว่ามีแต่จะทำให้คนเสียชีวิตและมีคนตายมากขึ้น แต่ก็ไม่สามารถหยุดประธานคังได้หลังจากที่ประธานคังเนี่ยโมโหออกไป นายกชเวโดฮา ก็บอกกับผอ.ฮยอนว่าเขาเป็นคนฆ่าซอแจยงเอง และให้เหตุผลว่าเขาต้องยอมทำตามทุกอย่างถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องสกปรก เพราะอยากให้ได้รับการยอมรับและได้แต่งงานกับผอ.ฮยอน ผอ.ฮยอนที่ได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกช็อกเป็นอย่างมากและก็เสียใจเป็นอย่างมาก จึงตัดสินใจทำลายห้องแลบทำให้มีโฮเนี่ยที่ต้องการจะสืบข้อมูลเรื่องห้องแลบเนี่ยช้าไปหนึ่งก้าวที่จะได้หลักฐานสำคัญ การทำลายห้องแลบของผอ.ฮยอนเนี่ยทำให้ประธานคังเนี่ย ไม่พอใจ แต่ผอ.ฮยอนก็ให้เหตุผลกับประธานคังว่าที่ต้องการทำลายเพราะว่ามีคนรู้เรื่องห้องแลบเพราะคดีซอแจยง ฉะนั้นจะเป็นการดีกว่าที่ทำลายทิ้งซะ แล้วเขาจะเป็นคนสร้างห้องแลบใหม่ ประธานคังพอใจกับการกระทำของผอ.ฮยอนจึงตัดสินใจยกหุ้นที่จะให้กงจีฮุนมาให้ผอ.ฮยอนแทน นายกก็ขอบคุณผอ.ฮยอนที่ช่วยเขากอดภรรยาพร้อมกับยิ้มร้ายเบาๆว่าเหมือนหลอกใช้ภรรยาได้สำเร็จ ขณะที่นายกชเวโดฮาไปดำน้ำก็มีคนมาลอบทำร้ายและคนที่สั่งก็คือพักยุนเมื่อพักชังโฮได้รู้เรื่องว่าพักยุนเนี่ยส่งคนไปทำร้ายชเวโดฮา เขาก็จับพักยุนมาสั่งสอนโดยการจับตัวจะไปเผา ขณะที่โกมีโฮเนี่ยยังสืบหนักมาก ได้เบาะแสข่าวว่ามีผู้จัดการห้องวิจัยฆ่าตัวตาย และก็มีญาติคนหนึ่งที่อยู่ในบ้านพักฟื้น โกมีโฮก็เลยไปขอพบเขา แล้วก็พบความจริงว่าชเวโดฮาเนี่ยเป็นผู้ปกครองคนไข้ของคนนี้ นายกชเวโดฮาประกาศต่อหน้านักข่าวว่าเขาจะไม่ลงสมัครเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรี แต่จะลงเป็นสส พักชังโฮเห็นว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสที่จะเข้าใกล้ประธานคัง เขาจึงจัดแถลงข่าวและประกาศว่าเขาจะลงสมัครเป็นนายกเทศมนตรีพักชางโฮจึงยื่นข้อเสนอให้กงจีฮุนว่าให้ร่วมมือกับเขา ให้ผลักดันให้เขาเป็นนายกแล้วเขาจะทำให้กงจีฮุนมีอำนาจ กงจีฮุนเนี่ยจึงพาพักชางโฮไปพบกับประธานคัง และเขาก็แนะนำตัวกับประธานคังว่าสวัสดีครับ ผมพักชางโฮ จบใน อี พี สิบสาม เมื่อพักชางโฮเข้ามาพบกับประธานคังเนี่ยเขาก็บอกกับประธานคังว่า Big Mouth มีคนขึ้นมารับตำแหน่งใหม่แล้ว ตอนนี้เขากำลังโดน Big Mouth แบล็กเมย์อยู่ และครอบครัวเขากำลังโดน Big Mouth จับเป็นตัวประกัน สาเหตุที่เขามาพบประธานคัง เพราะว่าเขาต้องการจะรู้ว่าประธานคังเนี่ย จะปกป้องเขาและตัวครอบครัวเขาได้หรือไม่ ชเวโดฮาเนี่ยก็คัดค้านว่าไม่ควรจะเก็บพักชังโฮไว้ใกล้ตัว เพราะว่าพักชังโฮเนี่ยอันตรายมาก แต่ประธานคังก็เห็นว่า การเก็บศัตรูไว้ใกล้ตัวเนี่ยมันดีกว่า พัคชังโฮเนี่ยจึงให้รายชื่อคนในองค์กร Big Mouth แก่ประธานคัง เพื่อเป็นการยืนยันว่าเขาอยู่ข้างเดียวกับประธานคัง หลังจากนั้นพัคชังโฮก็บอกกับกงจีฮุนว่าเงินทุนแสนล้านไม่ได้อยู่กับ Big Mouth แต่มีคนอื่นที่ขโมยไปให้กงจีฮุนคิดให้ดีๆว่าคือใคร โกมิโฮไปเยี่ยมนักโทษฆาตกรโรคจิตในคุก โกมิโฮต้องการจะถามว่าที่นักโทษเข้าไปในสถานที่นั้นที่มีการระเบิดขึ้นเนี่ยคือเข้าไปทำอะไรกัน
แต่นักโทษบอกว่าโกมิโฮไม่ควรจะรู้เรื่องนี้เพราะว่าพวกนั้นอันตรายมาก แล้วก็ถามโกมิโฮด้วยความเป็นห่วงว่าโกมิโฮมีอาการเลือดออกตามไรฟันหรือมีเลือดกำเดาไหลบ้างไหม บอกเลยว่านักโทษคนนี้น่าสงสารมาก เขาไม่น่าจะเป็นฆาตกรโรคจิตจริงๆ และก่อนจะจากไปได้ขอให้โกมิโฮเนี่ยช่วยติดต่อกับครอบครัวของเขาหน่อย เพราะว่าเขาต้องการรู้ว่าแม่ของเขาเป็นยังไงบ้าง ได้ปลูกถ่ายไขกระดูกหรือยัง โกมิโฮก็เลยตามสืบและไปเจอกับครอบครัวของฆาตกรโรคจิต และก็ค้นพบความจริงว่าแม่ของเขาได้เสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้วชเวโดฮาสั่งให้คนตามพัคชังโฮ เพราะกำลังสงสัยว่าพัคชังโฮเนี่ยอาจจะเป็น Big Mouth จริงๆพัคชังโฮมาที่ร้านอาหารของประธานยัง ประธานยังก็กำลังฝึกทำสเต็ก โดยมีลูกน้องเนี่ยเป็นกำลังใจให้ บอกได้เลยว่าซีนนี้เป็นซีนโบบะซีนเดียว ท่ามกลางสงครามร้อนระอุ เมื่อคิมซุนแทได้ชิมอาหารฝีมือประธานยัง ถึงกับต้องแบ่งอาหารให้เจอรี่เลยทีเดียว ชเวโดฮา มีการแอบนัดเจอกับพับยุนกับ เขาบอกว่าพัคชังโฮเนี่ยให้รายชื่อคนในองค์กร Big Mouth โกมิโฮก็ยังไปพบกับคุณตาที่สถานพักฟื้น เพื่อสืบข้อมูลของชเวโดฮา ขณะที่ตอนนี้ประธานคังเนี่ยก็ได้ทำพินัยกรรมไว้แล้ว และก็เผยให้เห็นว่าประธานคังมีลูกชายเป็นฆาตกรโรคจิต ซึ่งตอนนี้เขาส่งลูกให้ไปอยู่เมืองนอก พัคชังโฮสั่งให้พักยุนไปพาตัวคุณปู่ที่บ้านพักคนชราออกมา ขณะที่โกมิโฮและพัคชังโฮเนี่ยกำลังเตรียมตัวไปงานเลี้ยงวันเกิดของประธานคัง แต่ว่าพัคชังโฮก็มีสายเข้ามาซะก่อน และให้โกมิโฮเนี่ยไปงานเลี้ยงคนเดียวไปก่อนเลย เขาจะตามไปทีหลังปรากฏว่าพัคชังโฮเนี่ยโดนพักยุนจับตัวไป มีชเวโดฮาเป็นผู้รู้เห็นด้วย ชเวโดฮาต้องการให้พักยุนเนี่ยฆ่าพัคชังโฮ แล้วพักยุนก็ยิงพัคชังโฮ ซึ่งทำให้ชเวโดฮาสะใจมากจนหัวเราะออกมา เจอรี่ที่จะเข้ามาช่วยพัคชังโฮก็เห็นเหตุการณ์ตอนที่พักยุนยิงพัคชังโฮพอดี จึงโทรไปบอกกับโกมิโฮว่าพัคชังโฮตายแล้วทำให้โกมิโฮโมโหมาก แล้วก็ปรี่เข้าไปหาเรื่องนายกชเวโดฮา บอกว่าฆ่าสามีฉันทำไมฆ่าสามีฉันทำไม แกฆ่าเขาใช่ไหม แกฆ่าเขาใช่ไหม ชเวโดฮามาหาพักยุนและขอดูศพของพักชังโฮ พักยุนก็เลยบอกว่าศพได้เผาไปเรียบร้อยแล้ว พักยุนเนี่ยจึงแกล้งถามชเวโดฮาว่าเขาคือโจซองฮยอนใช่ไหม ซึ่งเป็นหลานของ ผู้จัดการห้องวิจัยที่ฆ่าตัวตายไป ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นแผนซ่อนกล้องของพักชังโฮที่กำลังทำให้ประธานคังเนี่ยรู้ความจริงเรื่องชเวโดฮา เมื่อประธานคังรู้ความจริงเรื่องชเวโดฮา เขาก็ขอเจอกับชเวโดฮา เมื่อโกมิโฮรู้ว่าพักชังโฮเสียชีวิตแล้วก็ถึงกับเป็นลมไปเลย พักชังโฮซึ่งยังไม่ตายเนี่ยก็มาพบโกมิโฮที่โรงพยาบาล ทำให้โกมิโฮเนี่ยดีใจมากบอกเลยว่ายุนอาเล่นซีนนี้ได้แบบไม่ว่าจะเป็นทั้งซีนที่เข้าไปปรีเข้าไปหาชเวโดฮาเนี่ยแล้วก็ โมโหใส่ชเวโดฮาเนี่ยดูซ้ำสองรอบก็ยังรู้สึกอินอยู่ว่าโกมิโฮเนี่ยเสียใจจริงๆที่พักชังโฮเนี่ยเสียชีวิตพักชังโฮบอกกับโกมิโฮว่ามันเป็นแผนที่รู้กันระหว่างเขากับพักยุนที่ต้องการหลอกชเวโดฮาชเวโดฮาที่รู้ว่าประธานคังเนี่ยรู้ตัวตนของเขาแล้วจึงมาพบกับประธานคัง ประธานคังก็พร่ำพรรณนาถึงความเสียใจที่เขาทำต่อครอบครัวของชเวโดฮาไว้ แต่หารู้ไหมว่าชเวโดฮาเนี่ยแอบใส่ยาที่ทำให้หัวใจวายลงไป ชเวโดฮาบอกกับเขาว่าเขาต้องการให้ประธานคังรู้สึกทรตายอย่างทรมานอย่างช้าๆ หลังจากที่ประธานคังตายแล้วเนี่ยชเวโดฮาร่วมมือกับเลขาของประธานคังนำพินัยกรรมออกมาเพื่อจะเปลี่ยนแปลงพินัยกรรมขณะที่พักชังโฮเนี่ยก็กำลังรอว่าประธานคังจะจัดการกับชเวโดฮายังไง ก็มารวมตัวกันอยู่ที่ร้านอาหารของประธานยัง และในที่สุดความพยายามของคนเราก็เป็นผล ดูหน้าตาอาหารที่ประธานยังทำออกมาน่าเริ่มน่ากินขึ้นแล้ว เมื่อทุกคนได้ชิมถึงกับบอกออกว่าใช้ได้อร่อยอร่อย แต่มีคนหนึ่งที่ไม่กินก็คือพักยูน ซึ่งพักยูนกำลังงอนพ่อตาของพักชังโฮอยู่ที่ไปต่อยหน้าเขา ทั้งๆที่เขาอ่ะช่วยเรื่องนี้ หลังจากนั้นก็มีข่าวประธานคังเสียชีวิตออกมา กงจีฮุนก็ถามกับเลขาถึงพินัยกรรมของประธานคัง ขณะที่พักชังโฮเนี่ยก็เปิดตัวมาว่าเขายังไม่ตายด้วยการมางานศพประธานคัง ทำให้นายกชเวเนี่ยได้เห็นก็แอบอึ้งไปนิดนึง นายกชเวโดฮาที่อยู่ในงานศพ ก็ร้องห่มร้องไห้โหบ่อน้ำตาแตกมากจ้า แต่พอเห็นพักชังโฮเนี่ยก็อึ้งไปเลย พักชังโฮเข้าไปกระซิบกับชเวโดฮาว่าเขารู้ว่าที่ประธานยังอะ ตายเนี่ยเป็นเพราะว่าฝีมือชเวโดฮานะ ชเวโดฮาก็คือปาดน้ำตายิ้มเยาะแบบโอ้โห ตบมือให้เลยจ้ะ เจ้าพ่อปาดน้ำตาแห่งปีกับซีนนิ้วปาดน้ำตาเนี่ย แล้วในตอนสุดท้ายของ อี พี สิบสี่ โกมิโฮก็เริ่มมีอาการแปลกๆขึ้นมา ตรงกับที่นักโทษฆาตกรโรคจิตบอกกับโกมิโฮว่าจะมีอาการเลือดออกขณะแปรงฟัน แล้วก็มีเลือดกำเดาไหลออกมา แล้วก็จบ อี พี สิบสี่ ขอยกให้ อี พี สิบสาม และ อี พี สิบสี่ เนี่ย เรียกว่า อี พี แห่งการละครเลยค่ะทุกคน เพราะว่าพัคชังโฮกับชเวโดฮาเนี่ย เล่นละครซ้อนแผนซ้อนกันไปซ้อนกันมาจนแบบว่าเรายิ่งฉากปาดน้ำตาของนายกชเวโดฮาเนี่ย เรียกว่านักแสดงนำชายต้องเข้าเลยจ้า ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้พี่ฉิมด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ